ตลาดน้ำคลองบางหลวง เป็นตลาดที่ควรไปเที่ยวดูสักครั้ง เพราะมีมนต์เสน่ห์ของวิถีชุมชนเก่าแก่ที่เรียบง่ายท่ามกลางธรรมชาติ ได้สัมผัสกับบรรยากาศดั้งเดิมของไทย ภายในตลาดจะมีอะไรบ้าง ตามพวกเรามาเลย นั่งเรือชมวิวรอบตลาดเพียงคนละ สองร้อย บาท นั่งชมได้ทั้งหมด สามสิบ นาที ต่อไปกิจกรรมบ้านศิลปินที่สามารถวาดภาพหรือร้อยลูกปัดได้ แต่วันนี้พวกเราจะทำทั้งสองอย่างเลย ในเวลานี้ก็ได้เวลาปลุกความเป็นศิลปินในตัวของเรากันแล้ว และนี่คือผลงานของพวกเราเอง เมื่อวาดภาพกันเสร็จแล้ว พวกเราก็มาร้อยสร้อยข้อมือกันต่อ แถมที่นี่ยังมีการให้อาหารปลาอีกด้วย ให้อาหารปลาแล้วมาให้อาหารลงท้องเรากันบ้างดีกว่า ที่คาเฟ่บ้านพึ่งศิลป์ และที่คาเฟ่แห่งนี้ก็ยังมีกิจกรรมให้ทำอีกด้วย โดยขึ้นไปที่ชั้นสอง เราเลือกทำกิจกรรม ติดเพชรที่กิฟกัน มี prop ให้ยืมและมีมุมถ่ายรูปที่ทางร้านจัดไว้ให้ ใครกำลังหาที่เที่ยวที่มีอาหารอร่อยและกิจกรรมสนุกๆทำแบบนี้ ขอแนะนำตลาดน้ำคลองบางหลวงเลย การเดินทางก็สะดวกมาก นั่ง เอ็ม อาร์ ที มาลงสถานีบางไผ่ทางออกสี่ เดินไปซอยเพชรเกษม ยี่สิบ ค่าวินเพียง สิบ บาทเท่านั้น